เวลาคุยกันเว้ากันกับผมน่ะมันบ่อึดบ่อยากหรอกครับ ผมเป็นหนี้แม่ของคุณหนูน่ะ เป็นตั้งแสนหนึ่งผมเป็นงานอยู่นี่สามปีสี่ปีบ่รู้ว่า มันสิหมดง่ายบ่ บ่ย้ำไหนก็ได้ดอกครับคุณหนูผมว่าเอาจังซี่ซะ
อืม เอาจังไดอีก
เพื่อความปลอดภัยของผม ผมบ่ต้องการมีความผิดผมบ่ต้องการผิดใจกับ แม่ของคุณหนูคุณหนูส่งเขาผมแล้วกลับบ้านไปซะก่อนครับ บ่ต้องมาเสียเวลาคุยกับผมดอกผมกะสิเฝ้าเฮ็ดเวียกเด้ครับผมสิกินข้าวแล้วเฝ้าพาน้องเฮ็ดเวียก
โอ้ย ไอเสียงหวี
เอา
กินจังค่อยกินให้อำข้าวเว้าน้ำคนในเปียง
เฮ้ยสิเว้าหยัง
ฮือ
สิสร้างหยังเอาสิเว้าหยังก็ฟ้าวเว้าครับผมสิฟ้าวฟัง
ไอเสียง
ครับ
การยอไอเสียงทอมเดียทอมตัวแบบนี้ล่ะอำข้าจังอยากเว้าแหม
เออนั่นล่ะฟ้าวเว้าครับมีหยังธุระหยังสิสั่งผมเฮ็ดอีหยังเพิ่มหม่องใดหม่องใดบ่ดีบ่งามสิสั่งผมก็ฟ้าวว่ามา
อืม เอาความในใจของอำข้าอยากเว้าอยากเว้าหลายก็หันเว้าบ่ได้ตี จังค่อยกินข้าวแอมข้าวเว้าสักก่อนได้บ่
เอาเว้าก็เว้าซั่น
เดี๋ยวใหญ่เพิ่นมาก่อนมันสิบ่มีโอกาสได้เว้าไอ้เสียง
จ้า ครับ จะเป็นบังคับจิตใจกันครับเนาะ
อำข้าสิเว้าความในใจอีหลี
ครับ
ให้ไอ้เสียงฟังเด้อ
ครับ
อุ้ยมาเว้ามวนหายั
คร บ
อุ้ย แสงตาพลอยประสบตองคือท้องเต่าเบาคำลอง
มาส่งนี่เนาะบัดนี้เนาะ
มาน้องน้องอยากนั่งไกลไปจ่าเอิญ อำข้าเว้าอีหลีเด้นี่ ขั้นบ่เว้า
ครับ
อายก็คงสิบ่ฮู้จัก
โอ้ยกับบ่ฮู้จักแล้วเนาะ
อำข้าย่อมหน้าด้าน แล้วแต่อายสิว่าอำข้าเป็นลูกผู้หญิงหน้าด้านบ่มีอย่างอายอำข้าอยากเว้ามาโดนแล้ว
เอา มันหยังเนาะฮะนี่เนาะ
แม่หามกะสร้างมื้อนี้อำข้าสิเว้าความในใจให้ไอ้เสียงฟัง
ครับครับครับผมก็พร้อมที่จะรับฟังครับผม
อำข้านาง
โอ้ย
อยากนางไกลไปจ่าเอิญ ดอกว่าผัว
ว้าย
เอา
คุณหนู
อย่าว่าคุณหนู
คุณหนู โอ้จังสั้นเดี๋ยวเบาจังสั้น
ฮะ เอาไปสิมาได้ยินน้ำแม่ไอเสียง
มันเหมาะเหมาะสมมันเป็นเรื่องเสียหายนะครับเจ้าว่าจังสั้น
โอ้ยเว้าแต่เฮาสองคนแม่ไอเสียงไงให้อำข้าเว้าโลด
สองคนเอาบอกครับบอก
สสิมีโอกาสมื้อนี้
แต่ว่าบอกค่อยๆได้อย่าบอกแห้ง มันจะได้ยินน้ำ
อ๋อค่อยๆตี
ครับครับครับ
อายเสียงเอ้ย
ครับ
ศักดินาวานันสูงตามสำคัญยัง อันความจนความรวยนั่นน่ะ มันบอกเกี่ยวกันเด้อ
วาย
สำหรับอำค่านั่นน่ะ เสมอดังเดียวกันแม่นบ่
ปาด
บ่มีฉันวนา
มาตรง
ได้ยินบ่ไอเสียงโลนี่
ครับผมได้ยินดูครับ ให้ผมตั้งหลัก
อายเสียงเอ้ยศักดินาวานันสูงตามสำคัญยัง หันฟังฉันปารบเปิดใจสิขายแจ้ง
ห่วย
หายกลางแกลงสะเดออายหันมาจาก เว้ากัน ไหม
<laughs> โอ้ย ยังบ่สู่คนแต่ใดเนาะ มาเจอมาเจอไม่นี่ก็โอ้ย <laughs> ครับ
อามข้านางจากว่าสิยานอีหยังกันยังว่าอามข้ายังกล่าวโวเลย
โอ้ยไก่ผมตั้งหลักได้ไหมล่ะเนาะ
อามข้านางสิเปิดสะพาน ให้อายตาย อายบ่เดียวก็ซ้ำมา
อาด ห่วย
ข้าขอท้าว่าบ่ใจ พูนเด อาย
สว่าแนวนี้
อาย สักนิน่าวันอันสูงต่ำสำคัญหยังดูนี่
ห่วย
หันมาฟังฉันปรารบจิตเปิดใจไข่แจงหายข้างแคลงจะได้อายหันมาจับว่ากันไหม
ครับ
อำข้านั่งสิเปิดสะพานให้อายตาย
อืม
อายบ่เที่ยวอายไปเที่ยวกับซัมบะ ข้าขอท้าว่าบ่ใจพุ่นเด้
ปาด มาสิดูถูกกันคักแท้บัดที่นี่
คันบ่บอกปานนี้
พี่น้องเอ้ย
แล้วก็บ่รู้เนาะอำข้าก็ต้องเว้า
ลูกสาว ย่ายเศรษฐีสมบูรณ์ มาโพดมาโพดเถอะบัดที่นี่ บ้า เปิดโอกาสให้ปานนี่ ถ้าว่าตอบสนองเธอก็ต้องงูหรอว่าผสมกับเป็นลูกผู้ชาย มิฉะนั้นแล้ว เพื่อรักษาความเป็นชาย เราจะรออะไรอยู่ นี่บ่เพิ่นว่าวาสนา วาสนาคนตกถังข้าวสารมันสิเป็นแบบนี้บ่ คุณหนูครับ
จ้า
คุณหนูอ่ำ ค่ะ
โอ้ยที่มันอำโดนให้
ฟังสาวจ่า สั่งมาเสือ ป่าน้ำบ่อมาไหลเสือ
มาซุ่มตำที
น้ำมันก็ไหลลงต่ำครับ
เล่นโตนากเป็นจังใดบัดนี้
หาทางเบานางหนุ่มอ่อน คุณนายครับ
จ้า
สิ่งที่คุณนายบอกมานะคุณนายมั่นใจตี
เอา บ่มั่นใจจังได บ่มั่นใจสิกล้าเว้าลูกผู้หญิงได้นี่
ผู้หญิง
มันบ่เป็นสิ่งที่ลูกผู้หญิงสิเว้ากล้าเว้ากับอายอายสิใจบ่ล่ะอำข้าเว้ากับอายผู้แรกและผู้เดียว
ห่วย โอ้เรื่องใจ
หืม
ยันแต่ทางคุณนายน่ะแหล้วบ่ใจโท ว่าแต่คุณหนูเนี่ย
หืม
ว่าแต่อำค่าน่ะบ่ตมบ่ตัวอาย บ่มีสู่มีแฟนอีหลีบ่แหม่
บ่ตัวอายอำข้าสิตัวจังใด
พอดีกับผมบ่มีสู่มีแฟน ถ้าว่าใจทั้งสองเฮาน่ะตรงกัน
อีหลีติ เอาเว้าอีหลีเว้าน้ำอีหลีติ
เฮาจะรออีหยัง
เอาว่ามันอำค่าจีไฟเดียวในใจอายก็มีคือกันเป็นบ่
นี่ล่ะเนาะ
อืมอำค่าว่า
จะพูดว่าสันว่าไผ
เอาก็อยากคู่แล้วเนาะไผล่ะ
เธอนั้นซื้อว่าอำ
อำ
คา
อำค่าอีหลีติโอ้ยอำค่าดีใจ
ย่านแต่นอนนอบ่ได้ คือสิข้าไอบ่สวงเศร้า เวลา นี้ อำค่า
จ้า
ขั้นอำค่ามาจังสัน บ่รังเกียจพี ให้โอกาสพี พีก็ยินดี ยินดีรับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่อำค่ามอบให้พี ที่ว่าตอนนี้อ่ะ เรื่องนี้อยู่ไปก่อนเวลาและโอกาสของเฮามีอีกตั้งมากมายคุยกันตรงนี้หาข้าวหาปลาสู้กันกินมื้อแลงค่ำๆจังกลับบ้านกันเลยดอกเนาะ
ไปกินข้าวก่อนตี
กินข้าวมันยังไม่กินละมื้อนี่
มีหลายอย่างอยู่
<laughs> หลายอย่างเอ้าสุดนั้นคือจะกินแต่บ่ฮู้
เอา
แสดงว่ายานนั้นกินบ่พอกินได้นี่เนาะ
มันหลายคนไหม
หลายคนบ่
ยานไอบ่อิ่มเนาะ
ครับ
ไอ
เปิดเปิดสั่น มันยังล่ะครับ
ในใจไม้ประสงค์
ของงามเนาะ
หลายอย่างอยู่
ต่าง
หลายอย่างบ่มันยัง
คงมีหวังบ่ยอมปล่อย
ไอ้
แม่น้านี่บ้านละน้อง
คอยว่าหวานน้ำตาลอ้อยไปมือเล็กมือน้อยเพราะเงี้ยมองบอนหอ
ผมว่า เมื่อกินเบื้องหน้ากันผมก็อิ่มแล้วล่ะครับ
ใส่ขนมหวานล้อมบ่ยอมห่างไก่ตาหินศิลาของแข็งก็ก่อนลงด้วยแรงน้ำ
กินจังซี่เลยเหรอครับ เอามันก็กินยากเนาะ
คุณเห็นบ่
สาวคนงามก็คงแพ้
สิป้อนบ่ล่ะ สิป้อนอ่ะแต่ป้อนกับป้อน อืมกินบ่
ขนมหวานผู้ชายอ่อย
จิบเอาก็ได้
อืม
คุมกันไว้บ่ปล่อยมีชายต่อยเว้าเกี่ยวโอ้เป็นผู้ใดล่ะเลขา แม่นม
ไม่หยังล่ะ
มีชายต่อยเว้าเกี่ยวสิคุ้มขาไหลฟัน
เห็นบ่เห็นบ่
นอกจากตายท่อนอ่านจังสิปล่อยให้ดังหนี เอาชีวิตไปเดิมพันที่ว่ามันคงคุม
นั่นน่ะหวานแท้ หวาน ยี่ห้อหยัง
โอ้ยแผ่นรัดกลุ่มเพียงนี่พอถึงที่ได้ทา แมงมาบิน กันอยู่ป่
แซ่บบ่
ตายแล้ว
า
คุณหนูอย่าเบ๋เด้อ มันกี่ไร
บ่มีมุมปากเอียงยาง
เรื่องแม่แม่น้อย
บักเวนไอ้
โอ๊ยสบาย เป็นให้เป็นไข่คักแต่
บักเสียงทองสา บักขี้ข้า บักคนทุกยาจก
ผู้ใด
มึงทำตัวจังสี่ได้จังไหน
คุณหนู
นี่ไอ้คุณหนูมึงมานะมึงมาคนเดียวพอพี่สาวมันตายใส่เบิร์ด
แม่นอยู่
ทำไมเป็นระดับคุณหนูถึงมาคนเดียวล่ะ
อ้าวไอ้
เอาเป็นเสียงอีหยังอันแตกบึ้มๆเนาะบัดนี้เนาะ
มาหลายคนอยู่ทุ่งใหญ่ทุ่งหยังกับมาบ่นั่นล่ะ
กำลังกินตำบักหุ่งแซ่บๆ
เอ้
บ่ได้มา
ย
เลย
ผู้เดียวดอก
ยาย
เอา
ยายไปเฮ็ดหยังอยู่มานั้นมาจากไอ้จันหัวล้านพี่บ้านเนี่ยมาอาละวาดอยู่ทั้งจากหน้าเฮาแม่เอ้ย
อีหยังล่ะยาย ถอยขึ้นมาถอยขึ้นมาเอามาถูกเขาได้นี่แม่หลายคนตอง
ตองอู
หลายคนเนี่ย
เฮ็ดหยังบ่ฮู้
เอาไอ้จาน
อารมณ์เสียป่ะ
ไอ้จานจะไปจังไหนมาจังไหนไอ้
บ่รู้เรื่องน้ำดอก ขึ้นมากับมาดาวดาว
<laughs> กูระดับอาเซียเว้ย
โอ้ย
อุ้ย
สิมาอาจารย์หยัง
แห้งกว่านั้น
กูระดับอาเซีย โอ้เดี๋ยวเด็กน้อยก็รู้นะตีว่ากูเถ่า
โอ้ยเนาะ เอาเออจะได้ก็ได้ดอกเพราะว่าอ้ายนั่นน่ะเป็นคนหน้าตาดี
อาเซีย
เอ
อาเซียเป็นหยังมาซ่องศูนย์แท้
แล้วก็รวยรวยทั้งนั้น
อ
บัดนี้
เนาะ
จังสี่เนี่ยแหว
เออ
อ้ายเศรษฐีไงจังสินะเขาเรียกจังใดก็ได้เพราะว่าเขาเป็นเศรษฐีไงคะ
ใจกว่า
เป็นหยังคือส่งโมโหแท้เดี๋ยวนี้
บ่โมโหได้จังได เนี่ย บ่รู้ว่าใครมันสวยซะเหลือเกินน่ารักมาก
เอา
เนี่ยเขาซื้ออย่างกันเนี่ยฮึ
เอา โอ้ยท่าน
แต่อีหล่าอำค่านั่นเอง
โอ้
เศรษฐีน้องอำค่านั่นนะว่าเข้าใจท้
นึกแล วนึกี่แล้วว่ามีผิดต้องเป็นน้องลาอ่ำค่าแน่นอนเลย
ถูกต้องแล้วท่านเศรษฐี
พี่ เสียสักตาขอโทษนะจ๊ะคุณน้องนะเพราะว่าน้องเนี่ยคือคู่มั่นคู่หมายของพี่เองใช่ไหมแม่นม
ถูกต้องแล้วค่ะ
นี่บอกอ่ำค่า
นี่ละคนนี่ละ
มีหน้าละถึงสวยและก็สวยสวยที่สุดเลย
คุณหนู สวยคือเอ้ยเป็นพ่อบ่
ถูกต้องแล้วอันนี้อย่างเนี้ย
อันนี้บัวละ
ท่านเศรษฐี
มันอีหยัง
บทยากดอกค่ะ
กับบ่หูคือกัน
เดี๋ยวแม่ตานั่นน่ะสิเว้าเอง
อันนี้เมตตา
จ้า
โอ้ เมตตา
เดี๋ยวแม่ตาสิเว้าเองค่ะบ่ต้องห่วงแล้วบ่ต้องย่านดอกว่าน้องอำค่านั่นน่ะ สิไปเป็นของคนอื่น
เออตั้งจังสิ
เดี๋ยวแม่ตาสิจัดการเองค่ะเศรษฐี
เคลียร์นะครับเคลียร์นะ
จ้าบ่ยากดอก
ถ้าว่าเคลียร์ต้องถามแม่น้องอัดว่ามันจะเป็นจังไง
คุณหนูอย่าปักค่ะเดี๋ยวรู้จักจีเบ้าอีกเลี้ยงเด็กเบ้าแล้วก็แล้วกัน
ตาย
แก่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 หรือว่าแก่
แต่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 ยังยกสูงไหล
เลี้ยงนี่มันต้องถึงหู แม่เศรษฐีสมบูรณ์แน่นอน เพราะฉะนั้นแล้ว
ตั้งแต่ค่ะแม่น้องค่ะ
เขาต้องไปฟ้องเศรษฐีสมบูรณ์จัดการพวกขี้ข้าทาใส่ชุมนี่
แต่แต่ แม่แม่แม่น้องค่ะแม่น้อง
แม่ยัง
อันจะเฝ้าหอดปานนันทอค่ะจะฟังที่ฉันเว้าก่อนได้จ้ะ อันเรื่องนี้น่ะนะเดี๋ยวเมียตาสิจัดการเองดอกค่ะเพราะว่าเสียน่ะเป็นคู่มันคู่หมายของน้องอำค่าอยู่แล้วแม่นบ่คะ
ถูกต้องครับ
โอเค เดี๋ยวแม่นุ่มจ๋าแม่นุ่มทั้งสองคนสวยนะคะแล้วก็ท่านเศรษฐีหน้าตาดีรวยและมหารวยนะคะเดี๋ยวเมียตาจะจัดการเองค่ะ
เสียใจค่ะกูไม่เป็นบ้าย่องปะนั่น
เอา
เรื่องนี้ต้องถึงหูแม่เศรษฐีสมบูรณ์แน่นอนแม่นเลยค่ะแล้วพวกแกนั่นนะ
คุณยองกับว่าคืนเตี้ยเนี่ย
เตรียมตัวตายนะคะหาลอกสักกระดูกไปเลย ไปคุณหนูกลับ
ไปฟ้องแม่เศรษฐีสมบูรณ์เลยมาครับ
แมน
เอาตามนั้นสิครับคุณเลขาครับ
แก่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 แล้วก็แก่นี่
คุณเลขาครับเอาตามนั้นสิครับ
เฮ้ยอีเมนมทั้งสอง คันกูว่าว่าสุดเป็นเศรษฐีนี่นะคันกูว่าเป็นสุวัสเป็นเศรษฐีนี่นะ กูจะจัดการให้มันลงลึก ลงลึกลงลึกเลย
โอ้ยเอาจังสี่ซะเอ่ยว่า
เขาจังได้เลยเอ้ย
มันเป็นน้ำพวกมุโตน่ะสร้างปัญหาว่าเห็นในแกหนาอีเม เอ้ยสิเฝ้าไปรัดเศรษฐีไว้
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิด ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
ให้มุโตพากันออกหัวคิดสิเฮ็ดจังไหนสิเอาจังไหนถ้ามักเขามักแห้งเอ้ยก็บ่อยากปากอยากเว้าดอกเพราะว่าเอ้ยก็บ่มีผัวคือกันนั่นนะแต่ว่าเห็นใจอยู่แต่ว่าเห็นต้องทั้งอีแม่พากันแก้ปัญหาเอาเด้อมีหยังก็ปรึกษาซอยกันเข้าใจบ่
งามหน้าบอ งามหน้าหลายเอื้อยข่อยน้องข่อย
เออ
ทุกคนเอาโลดเฮ็ดจังไดบัดนี้เจ้าสิไปหาอีแม่บ่หรือว่าสิไปตามเสียสักดา
ไปหาอีแม่ บ่บ่เอ้ยสิไปหาอีแม่ก่อนมุโตมีแนวไหนก็ปรึกษาสิแก้ปัญหาซอยมันจังไหนค่ะมันมักฮักกันนั่นน่ะ
เย้ย
เสียมันเลิกสักคืนมันเอาก็แล้วแต่มุโตบ่มาไม่เกณฑ์ขึ้น
เย้ย เอาสี่วะ
เอาจังไหน
วาสนาวานั่นนะ
ฮะ
ออกเงินกันซอยเอี่ยเป็นหยัง
เอาออกซอย
ก็ออกซอยไปเห็น
เออ
แม่นอีหลีตัวละน้องละ
เมตตาขึ้นออกแล้วมือเศร้านี้แม่เอาเงินเข้าธนาคารว่าสิไปฝากมาให้หมู่เฮาเข้าธนาคารแม่แม่
อืม
อุ้ยแม่พะนะ <laughs> ดีใจหลายจนลืมแม่น้องใหญ่ใหญ่
มันก็เป็นยังสั่นล่ะ
เอาจังสี่ซะ เมตตาว่า
หืม
เมตตาว่าเอาเงินอีแม่ที่อีแม่บอกเขาไปเข้าธนาคารนี่ออกซอยกันกับน้องถ้าว่าเขาหักกันจริงนะ
อุ้ย
เอาบ่เอ่ยลิดแม่นแบบนี้
แม่นแล้วเอี่ย
เอาจังสั่นตีลา
แม่นแล้ว
หืม
เอาจังสันก็ได้น้องละ
ซอยอำค่าเนี่ย
ใหญ่ก็ว่าสิใจแข็งๆอยู่กับรู้ตนอยู่ดอกครอบความมักความหักขั้นยังสั่นน่ะใหญ่ก็มีเงินอยู่หาหมื่นกว่าๆนี่ละใหญ่ก็สิให้ตัวประมาณ สองหมื่นอาซุ้มนันเดบันนี่
น้องซอย
อีหลาให้แสนหนึ่งเลย
นั่น
แสน ละซุ้มนันเดเป็นหนี้เท่าไหร่หมดทั้งหมดน่ะ
เป็นหนี้เท่าไหร่คะ
ที่นี่เท่าไหร่คะ
แสนหนึ่งครับ
แสนหนึ่ง
แสนหนึ่ง
ว้ายมันก็ไกลแล้วตัวนั้นพี่
เอาบ่เป็นหยัง
อืม
เมตตาไม่อยู่แสนหนึ่งพอดี เหลือจากนั้น ให้เป็นค่าดองเสดอไอเสียงหรือว่า
นี่
ให้ไอเสียงนั่นน่ะเก็บดอกไม้เก็บขันหาไปหาอีเมซะเอาเงินที่ว่าเหลือนี้จากใส่หนีแล้วนี่เอามาสู่ขอน้องอำค่าเสดอได้บ่
อุ้ย อุ้ยขอบขอบคุณหลายๆครับ
เอาบ่
พูดนะ
ขอบคุณคุณหนูทุกๆคน
เป็นหยัง หาทางออกซอยกันกันแล้วกัน
ที่ให้ความเมตตา ผมขอบคุณหลายๆครับนี่แสดงว่าผมจะได้เงินใส่หนี้
แม่ละจ้ะ
เอาก็แม่นแล้วเนาะ
ส่วนที่เหลือ
มา
แมน
ก็มาขอน้องสะ
ขอร้อง
อุ้ยมาดีใจแท้น้องละ
ดีใจแห้งบ่บุเจ้า
ถ้าจังสัน เข้ากลับบ้านมือนี้เลย อยู่โดนบ่ได้ดอกและอีกอย่างนึงไอ้บ่สบายใจเกิดว่าบักบักหยังอ่ะบักเซียน่ะ มันกลับ
อำค่ามีเรื่องยังสิเว้ากับเพื่อนบ่อำค่าเว้าเลยอำ
มาหาอีกเดือดร้อนไปไปลาลาลากลับบ้านกลับบ้าน
ไอเสียง
ค่า
อำค่า
ไอเสียงเฝ้าไปเฝ้ามาเด้อ
จ้า
ข้าสันเศรษฐีสิมาสู่ขออำค่าก่อนอำค่าอยู่บ่ได้เด้
อำค่า
จ้า
พี่ดีใจเหลือเกิน รอพี่แป๊บเดียว
จ้า
พี่สิ ฟ้าวเข้าไปบอกอีพอ มือแรกอาชิเมอร์
จ้าฝ่ามา
โอ้ย
ขอบคุณทุกคนครับขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกคนขอบคุณทุก
ช่วยอย่างนั้น
เฝ้าไปเฝ้า
คน
ดีใจก็ดีใจโพดดีใจโพด
มาเลยเสียงเด้อ
กลับบ้าน
เป็นหยัง
กลับบ้านกลับบ้าน
ใหญ่
มันเป็นยังสั้นแล้วแม่นเขาได้เปรียบเฮาคือแม่นเฮาได้เปรียบ
เขาสมาดิโตนเทบัด
เอาเอี้ย
เขานี่เอา
เฮานี่ล่ะเสียเปรียบเขาเงย
ฮะ เฮาเสียเปรียบเขาสิ
ก็ย้อนว่าความรักกันตีก็ย้อนว่าความรักน้องอำค่าหรือว่า
มันความรักน้องนี่แหละเนาะ
เป็นจังไดงามหน้าบ่บัดนี่
เดี๋ยวตูนเล่าเนาะก็เฮ็ดจังสี่ล่ะมันจังถูกต้องแล้ว
เสียสักดามาเห็นแล้วเป็นจังได
อืม
ถ้าเย่บ่หาข้างออกให้เธอสิเป็นแบบใดล่ะอำค่า
ยาย อำค่าบ่รู้เรื่องหยัง แม่เพิ่นเอาเงินมาหรือเป็นคู่มันคู่หยังอำค่าบ่รู้แม่เพิ่นปิดบังอำค่ามาตลอดมิตาอำว่าบ่ให้สายตามองผู้ชายไกลไปไกลมา อำค่าก็ได้ติคิดว่าเป็นหยังมันต้องเฮ็ด
เอา
เอาเอาเอามันมาแม่น
แบบนี้
เอาบ่เป็นหยัง
จังสั่นอีหล่าอำค่า
อืม
คำว่าอีแม่แม่เพิ่นก็เป็นแม่เพิ่นเพิ่นสิเฮ็ดจังไหนเพิ่นก็เป็นแม่คือเก่าไปหาเรียนหาหัวกลับขึ้นมาเฮือนก็ยังว่าแม่ต้องตามใจแม่เข้าใจบ่น้อง
เราศูนย์ข้าวเดียวเท่าไหร่อีเมียนั่นน่ะ
เอาจังซี่น้องหละ เสียเอาไผก็เอาไว้ในใจสักคน
ไป
แม่ละเอ้ย
มื้อนี้เฮามาเข้าบ้านเข้าเฮือนไป
ไปหาจัดการเรื่องให้มันแล้ว
แม่นแล้วเอี้ย
หาอีแม่เดี๋ยวเสียสักด่ามันไปซอยอีแม่เฮาเฮาสิอยู่ยากเด้น้องหละ
เฮ้ยอยู่ยากแล้วเนาะ
ปลาปะ
บัดห้าเขาแปลงความไปหลายก็นี่ป้าป้าป้าเอ้ยป้า
ไป
ขอขมาเวลาทาน ผู้ติดตามในนิทานสำลานรวมทุกมวล เล่า ทั้งสาวหนุ่มสุเมากระทั่งเข้าแก่พร้อม ที่มาล้อมอังสนาม คุณพ่อแม่คือดังน้ำน้องใหญ่นิสัยเย็น มาเห็นสีใสงามอยากอาบลงนอส่งลาง ศรัทธาทานนังใจกวาง ดวงมโนยังสด ซื่น เห็นแฟนมาทั้งหล่นเลือนฉันผู้ลำโอลองบ่มองเศร้าแต่อย่างใด ขอฝากพี่น้องไว้เป็นน้องใหม่ในสายตา มาใส่แฟนฟังอย่านายเชื่ออย่าเมื่อบาน สุขสำราญนอกกันรวม มวนสหายทั้งอายพี่ นางขอกล่าวอัญชุลี คุณความดีคือแผ่นฟ้า เมตตาบาง อย่าห่วงนอน พี่น้องเอ้ย
ไปน้องลาฟ้าวไปปะ
สั่นก็มาฝ่าไปเนาะยายเนาะ
ไปเอ้ย อ่อนซ้อนเป็นหมอลำน้องไม้ อ่อนซ้อนเป็นหมอลำน้องไม้การแสดงไม่ถึงใจจงโปรดอภัยให้หลานวัฒนธรรมประจำถิ่นอีสานพวกเรานำผลงานมาแสดงให้ชม สมหัวใจคิดอยากดังอยากเด่น สมหัวใจคิดอยากดังอยากเด่นแต่มันก็จำเป็นถ้าพี่น้องไม่เชียร์ถึงจะดับก็เพราะวาสนาขอโปรดจงเมตตามาให้กำลังใจได้เป็นแมงหิ่งห้อย หิ่งห้อยถึงคนก่อยว่าได้ค่าอยากเป็นแสงเจิดจ้าแต่ตัวน้อยสิคอยทนแสงออกกลมาบินแซวกลางคืนเป็นนภาก็คือกัน ดังแสงแมงน้อย อยากลอยขึ้น อ้อยลอยขึ้นไปเทียมพระจันทร์ซองให้คนมองหิ่งห้อยไล่ท่าแข่งจันทร์ ขั้นบ่ยานว่าบ่ใหญ่เอาเรือขั้นผู้ฟังคอยเชียร์หากที่ดังไปได้ ถึงอย่างไรขอฝากใจทุกท่าน ถึงอย่างไรขอฝากใจทุกท่านฝากไปด้วยผลงานในอ้อมใจผู้ฟัง วงออนซอนจะไม่ให้ผิดหวังแต่เดี๋ยวนี้กำลังปรับปรุงพัฒนาอาสาให้ สาให้คันมีงานสิมาซอยงานเล็กๆน้อยๆกันไปเว้าสิบอกผิด งานทุกขินกฐินทรงหรือกินดองงานฉลองศาลาบ่ว่าเลยสิมาช่วย อ่อนซ้อนเป็นหมอลำน้องไม้ อ่อนซ้อนเป็นหมอลำน้องไม้การแสดงไม่ถึงใจจงโปรดอภัยให้หลานวัฒนธรรมประจำถิ่นอีสานพวกเรานำผลงานมาแสดงให้ชม สมหัวใจคิดอยากดังอยากเด่น สมหัวใจคิดอยากดังอยากเด่นแต่มันก็จำเป็นถ้าพี่น้องไม่เชียร์ถึงจะดับก็เพราะวาสนาขอโปรดจงเมตตามาให้กำลังใจใดเป็นแมงหิ่งห้อย หิ่งห้อยถึงคนปล่อยว่าโดยค่าอยากเป็นแสงเจิดจ้าแต่ตัวหน่อยสิขอให้ทนแสงออกโกนมาบินแซวกลางคืนขึ้นหน้าผ้าก็คือกัน ดังแสงแมงน้อย อยากลอยขึ้น โอ้ยลอยขึ้นไปเทียมพระจันทร์ซองให้คนมองหิ่งหอยไล่ท่าแข่งจันทร์ ขั้นบ่ยานว่าเบาใหญ่เอาเรือขั้นผู้ฟังคอยเชียร์หากที่ดังไปได้ ถึงอย่างไรขอฝากใจทุกท่าน ถึงอย่างไรขอฝากใจทุกท่านฝากไว้ด้วยผลงานในอ้อมใจผู้ฟัง วงออนซอนจะไม่ให้ผิดหวังแต่เดี๋ยวนี้กำลังปรับปรุงพัฒนาอาสาให้ สาให้กันมีงานสิมาซอยงานเล็กๆน้อยๆกันไปเว้าสิบอกผิด งานทุกชิ้นกฐินทรงหรือกินดองงานฉลองศาลาบ่ว่าเลยสิมาช่วย
สวัสดีฉันขอน้อมผู้มาฟังจนแน่นอ่าง บางคนยืนบางคนนั่งมาฟังลำมือนี่เสียงแสว สองตัวสนาม การเวลา ได้ลวงคามสามทุ่มพานพนันโดน เวลาวนมาถึงไฟฉันได้มาลง จัดมาเป็นทำนองเขาหมอลำเฮา วาดคนแกน โบทนิทานกะเจ้าแลน ขอแฟนแฟนอย่าฝ่าวหอนเมื่อนอนบ้านก่อนผู้ลำผู้เขียนก่อนเพิ่นกะจำเจ้าแลนให้มันหัน อยากให้ท่านใจแฟนผู้นางรอถ้าฟังเรื่อง สรุปก่อนลงเพียงนี้ เผยหัวที่ รอไว้ ก่อน บ่ได้สาบบ่ได้โยน จัดเข้าป้อนจันจัน สถาทาน ให้เบื้อง แยง แฟนแฟน น้อง บ้า ตั้งแต่มือเศร้าจนสดสวยเพนง่ายจนป่านนี้ ลูกสาวไปทงไห้ทงหน้าไปส่งเขาคนการคนงาน จนว่าสิสี่โมงแรกแล้วจะยังไม่เห็นผู้ใดกลับบ้านกลับซองอยู่แม่นมันไปใส่เบิดลูกนี่แม่ มันเป็นหยังมานานมาหายขาดแท้
ตายแล้วตายแล้ว
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิด ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่